เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าเห็นใจเป็นอย่างมากสำหรับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในเกาะช้างทำให้นักท่องเที่ยวไม่เดินทางมาท่องเที่ยวประกอบกับ ทางจังหวัดมีมาตรการเข้มงวดให้นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดตราด ต้องมีใบรับรองแพทย์โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลที่ทางราชการรับรองทำให้นักท่องเที่ยวไม่ตัดสินใจเดินทางมานายวิชิตสุขสุยานนท์นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดตราดเปิดเผยว่าไม่นานมานี้โรงแรมหลายแห่งในเกาะช้างเริ่มทยอยปิดไปเรื่อยๆเนื่องจากแบกรับภาระค่าใช้จ่าย ทั้งค่าแรงงานค่าน้ำค่าไฟไม่ไหว ทั้งนี้โรงแรมทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ในเกาะช้างปิดไปแล้วกว่าร้อยละสี่สิบ และยังมีแนวโน้มปิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหากสถานการณ์การแพร่ระบาดยังไม่นิ่ง อาจทำให้โรงแรมและรีสอร์ทปิดเพิ่มขึ้นเกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้